แล้วได้ยินไก่ขันแสงตะวันก็กำลังจะเบิกฟ้า หมู่วิหกนกการำร้องดังมาอารุณปากฟ้าสีทอง เหลืองเหลืองเหลืองรองลิบลิ่วสูงเดินเป็นทิวเหยียดยาวดูหน้ามองห่มจีวรเหลืองปรังดังสีทองออกโปรดสัตว์ทั้งพ้องตามรอยพระพุทธองค์ ยามสุริยาย้อนแสงขอบฟ้าแดงอาทิตย์ยนอาจสะดงเองงางแววมากัวคึกโครมเสียงสงพรึมพรำทำวัดสวดพระธรรม วิววิวลมปิวพัดผ่านระฆังกังวานผ่านโบสถ์มาสู่กลำนี่แหละคือเสียงเพลงอันชุ่มฉ่ำที่สนอเหลือล้ำคือรสพระธรรมเมืองไทย ยิวลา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 โลดี ยิวลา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 โลดีอีโอเดโอ โอเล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 โอเลเลเลโอเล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 โอเลเลเลโอโลเลดิวอีวเลเลดิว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 ยูลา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 โลเลอัมมาโดโลดิวยูโลดิวดิวดิวโยโลโยโลโลโลโยโลโลดิวโยโลโลดิว โอ้
โอ้แต่ผมมาเรียนน้ำอยู่